สวัสดีครับทุกท่าน นี่คือช่องท้องถิ่นไทยเข้าใจง่าย ทุกท่านเคยตั้งคำถามกันไหมครับว่าทำไมนักการเมืองในชนบท ไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครนายกอบต สมาชิกสภาอบต หรือแม้แต่นักการเมืองระดับชาติที่ลงพื้นที่ต้องไปงานศพ งานบวช งานแต่ง งานบุญแทบทุกงาน บางวันไปเช้าไปเย็น บางคืนกลับบ้านดึก บางคนถึงกับบอกว่าถ้าไม่ไปงานศพในพื้นที่ วันนั้นเหมือนยังไม่ได้ทำงาน หลายคนที่มองจากภายนอกอาจคิดว่า นี่คือการสร้างภาพ นี่คือการหาเสียงแฝง หรือเป็นการเมืองแบบเก่า แต่ถ้ามองลึกลงไปจริง ๆ จะพบว่า เรื่องนี้ไม่ได้เกิดจากตัวนักการเมืองอย่างเดียว แต่มันฝังอยู่ในโครงสร้างสังคมชนบทไทยมานานมาก การเมืองในชนบทไม่ได้เริ่มต้นจากนโยบาย ไม่ได้เริ่มจากเวทีปราศรัย และไม่ได้เริ่มจากโพสต์ในโซเชียลมีเดีย แต่เริ่มจากความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคน ชนบทไทยเป็นสังคมที่คนรู้จักกันเป็นทอดๆ เป็นญาติ เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนบ้าน เป็นคนเคยช่วยงานกันมา ความสัมพันธ์เหล่านี้สำคัญกว่าคำพูดบนเวที และสำคัญกว่าป้ายหาเสียงหลายสิบป้าย งานศพในชนบทไม่ใช่แค่งานของครอบครัวหนึ่ง แต่เป็นงานของทั้งหมู่บ้าน เป็นพื้นที่ที่คนในชุมชนมารวมตัวกันโดยไม่ต้องนัดหมาย เป็นพื้นที่ที่ทุกคนหยุดงาน หยุดชีวิตประจำวันชั่วคราว เพื่อแสดงความอาลัยและให้กำลังใจกัน ในบริบทแบบนี้ การที่นักการเมืองไปปรากฏตัว ไม่ได้ถูกมองว่าไปหาเสียง แต่ถูกมองว่าเป็นคนในชุมชนคนหนึ่งที่ไม่ทอดทิ้งกันในวันที่ยากที่สุด ในสายตาชาวบ้าน การเมืองที่ดีไม่ใช่การเมืองที่พูดเก่ง แต่คือการเมืองที่ไม่หายหน้า เวลาคนเดือดร้อน เวลาคนตาย เวลามีเรื่องสำคัญ ใครอยู่ ใครมา ใครไม่มา ชาวบ้านจำได้หมด และความทรงจำเหล่านี้ไม่ต้องเขียนเป็นรายงาน แต่ถูกเล่าต่อกันปากต่อปากไปอีกหลายปี การไม่ไปงานศพในชนบท บางครั้งไม่ได้ถูกพูดออกมาตรงๆว่าโกรธหรือไม่พอใจ แต่จะกลายเป็นประโยคสั้นๆ เช่น วันนั้นไม่เห็นเขามาเลย หรือตอนบ้านนี้มีเรื่องเขาก็ไม่เคยโผล่มา คำพูดแบบนี้จะฝังอยู่ในใจของคนในพื้นที่โดยไม่รู้ตัว และส่งผลต่อการตัดสินใจทางการเมืองในอนาคต งานบวช งานแต่ง งานบุญก็มีความหมายคล้ายกัน มันไม่ใช่แค่งานรื่นเริง แต่เป็นพื้นที่ที่คนในชุมชนสร้างความผูกพันกันต่อเนื่อง การไปช่วยงาน การไปนั่งคุย การไปทักทายผู้เฒ่าผู้แก่ ล้วนเป็นการสะสมทุนทางสังคม ซึ่งเป็นทุนที่สำคัญมากในชนบท มากกว่านโยบายหนาๆหลายเล่มเสียอีก ในเมืองคนอาจเลือกนักการเมืองจากแนวคิด จากอุดมการณ์หรือจากการเปรียบเทียบนโยบาย แต่ในชนบทคำถามแรกมักไม่ใช่ว่าเขาคิดอะไร แต่คือเขาเป็นใคร เคยเห็นหน้าไหม เคยคุยไหม และถ้าโทรไปหาเขาจะรับสายหรือเปล่า นักการเมืองชนบทจำนวนมากจึงไม่ได้ลงพื้นที่เฉพาะช่วงเลือกตั้ง แต่ต้องอยู่กับพื้นที่ตลอดเวลา เพราะถ้าหายไปนาน ความสัมพันธ์จะค่อยๆ ขาดลงอย่างเงียบๆ ไม่มีดราม่า ไม่มีข่าวใหญ่ แต่ความไว้วางใจจะลดลงทีละนิด ต้องเข้าใจด้วยว่าชนบทไทยเป็นสังคมเครือญาติ เป็นสังคมที่น้ำใจคือสิ่งที่มีมูลค่า การไปงานศพ งานบุญ ไม่ได้หมายความว่าจะได้คะแนนเสียงทันที แต่มันคือการยืนยันว่าผมยังเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนี้ ไม่ได้เป็นแค่คนที่มาขอคะแนนแล้วหายไป แน่นอนว่าสิ่งนี้มีทั้งด้านบวกและด้านที่ต้องระวัง หากนักการเมืองใช้โอกาสเหล่านี้เพื่อแจกเงิน แจกของ ใช้อิทธิพล หรือสร้างภาระให้เจ้าภาพ นั่นคือการบิดเบือนวัฒนธรรมชุมชน และเข้าข่ายผิดกฎหมายเลือกตั้ง แต่หากเป็นเพียงการไปให้เกียรติ แสดงความเสียใจ และรับรู้ปัญหาของชาวบ้าน นี่คือบทบาทที่สังคมชนบทคาดหวังจากผู้นำท้องถิ่น นักการเมืองในชนบทจึงไม่ได้ไปงานศพเพราะอยากไปทุกครั้ง แต่เพราะถ้าไม่ไปจะถูกตัดออกจากวงความสัมพันธ์ของชุมชนโดยไม่รู้ตัว การเมืองชนบทคือการเมืองของการอยู่ร่วมกันในชีวิตจริง ไม่ใช่การเมืองบนเวที ไม่ใช่การเมืองในโซเชียลมีเดีย และไม่ใช่การเมืองเฉพาะวันเลือกตั้ง สุดท้ายแล้ว ถ้าเราจะเข้าใจการเมืองชนบท เราต้องเลิกมองมันด้วยสายตาของเมือง และต้องเข้าใจว่าความผูกพัน ความคุ้นเคย และการไม่ทอดทิ้งกัน คือหัวใจของการเมืองท้องถิ่นไทยมานานหลายสิบปี และยังคงเป็นจริงอยู่จนถึงวันนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และ Super Thanks สนับสนุนช่อง เพื่อเราทำความรู้ท้องถิ่นเข้าใจง่ายแบบนี้ต่อไปได้ และอย่าลืมติดตามท้องถิ่นไทยเข้าใจง่ายครับ